พามาเก็บผัก ผักบุ้งฝรั่ง ขึ้นหลายเด้นี่ มาสิพาเก็บ เก็บก่อนนะ โอ้ เสียงดังโปะโหลดพี่น้อง โหด เบิ่ง งามบ่ค่ะ อวบ ดู นิ้วโป้กันลำ <laughs> มาพี่น้องมาเก็บกัน เสียง ฟังเสียงพี่น้อง ไผเนาะสิมาเอาไปกินเก็บให้นี่ หลายคัก พุ่นนะมีแต่ลำใหญ่ๆ โอ้ เสียง เสียงแตกเปาะเปาะ พุ่นนะพี่น้อง เอาไว้ก็แห้งแต่ขึ้นหลายสิได้ซับออกล่ะนี่ เต็มป่าแล้ว พวกนี้ลำมันพี่น้อง เอ้ยพุ่น เสียงแตกโปะ พุ่น พอได้กิน เป็นมากินให้เบิ่งนี่ เห็นแต่เข้าเจ้าว่า วันนี้อากาศดีสิเปลี่ยนล้อรถเด้อพี่น้อง บ่มีเวลา ว่าแต่สิได้ มื้อนี้แหละมีเวลาแดดออกแน่ น้ำปลาก็เต็ม นี่แต่ต้นใหญ่ๆนะลำนี่พี่น้อง ลำหนึ่ง ปุ่นเสียงมันแตกโปะ โอ้ ต้นก็สูงสูง พุ่นน่ะได้แกงหนึ่งพี่น้อง Plocka. Äta. <laughs> งามคักพี่น้องเอ้ย ลำใหญ่ๆ